ห่างกัน เป็นปี ว่าดุเดือดมีรางวัลดุเดือดมีรางวัลโอ้โห โอ้ ยกที่หนึ่งครับ ยกหนึ่ง
เด็กชายเสียเธอการสุขเป็นยังไงเพชรพันนา
ดอกบัว 18,000ทุนการศึกษา เอาเลยครับ เพชรพันนาซันโต ผู้ชิงแชมป์ ต้นกล้ามวยไทยเมืองดอกบัว ยกสอง โอ้ ทุนการศึกษารุ่นนี้เดือดน่าจะเดือดอีกแล้ว โอ้โหเฮียเกียงโพเจริญการสูงเตรียมท่าน เตรียมแจกอีกแล้ว โอ้ เพชรพันนาซันโต ยกที่สาม ยกอยู่แล้วผู้ชิงแชมป์ ต้นกล้ามวยไทยเมืองดอกบัว เอาเลยครับเพชรพันนาซันโต ต้นกล้ามวยไทยเมืองดอกบัวครับเปิดปากยกสาม โอ้ ทีมใหญ่ทั้งคู่ใหญ่ทั้งคู่ แดงมีทีว่าอาจารย์ปันเหล็ก ยกสาม โอ้โห ต้นกล้ามวย ใครไม่ได้ดูไม่ได้ชมนี่เสียดายอย่างยิ่งวันนี้ เปิดแกมฮะ เพชรพันนาซันโต มา ยกที่สี่ครับเอื้อเฟื้อสถานที่แล้วก็ยังให้กำลังใจลูกหลานนักมวยเรียนนี่สุดยอดเลย โหเจริญการสูงครับพี่น้องวันนี้ สถานที่ โอ้โหยกสี่ยกสี่ ยกสี่คู่ชิงแชมป์ ต้นกล้า muaythai เมืองฟ้า เลี้ยงแก้วเพชรพันนา18,000เดือดเดือด โอ้ ครบ5 ยกก็จะมีการประกาศผลคะแนนแล้วค่ะคู่นี้ 18,000 ทองแดง แล้วก็ถ้วย เดือดด้วย โอ้ยหัวใจมันเต้น จริงๆ นี่เรามีให้ทุกยกครับ คะแนนมีให้ทุกยก เพชรพันนา ซันโต เอายกสุดท้ายยกสุดท้าย ทำดีมีรางวัลทำดีมีรางวัล จะเป็นทิปพิเศษดุเดือดไม่ว่าจะเป็นทุนการศึกษาไม่ว่าจะเป็นแชมป์โอ้โห รวมกันเลยครับคู่นี้ ไม่อยู่ที่ตรงนี้เลย ยกสุดท้าย พร้อมด้วยทีมงานทั้งสองฝั่งด้วย อย่างไรก็ตามแต่นักชกของเราทำหน้าที่ดีที่สุด เกมกีฬาก็คือเกมกีฬาครับ รอผลครับมีการประกาศผลคะแนนบนเวที
ใครจะเป็นผู้ชนะนะครับคะแนนอยู่ในมือของผู้บรรยายเรียบร้อยนะครับ
เชิญค่ะ
เป็นการชิงแชมป์ในรุ่นไม่เกิน 19 กิโลกรัมนะครับ
เข็มขัดเอา ผาดบ่าเอาเด้อมันใส่เอวบ่ได้
กรรมการท่านที่หนึ่งครับอาจารย์เพียรมารับรองครับ ให้มุมแดง 48 ครับ น้ำเงิน 49 กรรมการท่านที่สองครับร้อยตำรวจเอกทิติพลกัญญาสาย ให้มุมแดง 48 น้ำเงิน 49 อาจารย์ทีเด็ดสายธนูท่านที่3เห็นเหมือนกันครับแดง48น้ำเงิน49ก็เป็นเอกฉันท์ทั้ง3เสียงครับ เรียนเชิญ นี่คุณครับ
ครับ ยินดีกับทีมงานครูเองขอบคุณเฮียเกลียงขอบคุณเจโตครับ ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมทีมงานเราเดี๋ยวจัดอีกไม่ต้องห่วง พี่นาหัวเฮีย